ช่วงเล่าดีๆหน่อยวันนี้นะคะ มาในเกมพาดหัวสลับร่างค่ะกติกาง่ายๆนะคะ เกมนี้มีผู้ประกาศหนึ่งคน แค่เปลี่ยนทุกคำในพาดหัวข่าวให้เป็นออ่าง โดยที่ผู้ประกาศอีกคนจะต้องแปลให้ได้ว่าที่พูดนั่นน่ะเป็นคำว่าอะไร โดยคนที่ต้องอ่านด้วยออ่างนั่นก็คือแทนแทนน้องพีคค่ะ และคนที่แปลก็คือพี่ดอมค่ะ
คุณผู้ชมเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มค่ะไอโอ ไอโอ
ชัยโยโหฮิวใช่ปะ
พี่แปลถูก
เอาเหรอ
มันไม่ยากใช่ไหมคะ
เออ
ไปต่อค่ะ R S I อี อัดอับอึงอากอกอีเอกอาเอกอัวโอก
อะไรประเทศทั่วโลกไหม
ประเทศไทย ติดอันดับหนึ่ง
เออ
พี่มิกอยู่เฉยๆค่ะไม่ต้องเล่น
จาก
ประเทศไทยติดอันดับ
จาก หนึ่ง
หนึ่งจากหกสิบเอ็ดประเทศทั่วโลก
สิบเอ็ด
ผิดนิดเดียวค่ะแปลแล้วมองกล้องตัวเองนะคะ
โอ้โหโดนสั่งซะด้วย ประเทศไทยติดอันดับหนึ่งจากหกสิบเอ็ดประเทศทั่วโลก
ผิดค่ะหกสิบเจ็ดค่ะ
อ้าว อ่าโอเคหกสิบเจ็ด
อีกอันนึงนะคะ อี อ๋องอันอีอีอี
ปีสองพันยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เอืองอ้าอู่เอี้ยวอักอังอ่องอาย
อ่านไออึง
อ่านเตี้ยอะไร
อะไรนะ
อ่านเตี้ยอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เหมือนเป็นคำด่าใช่ไหมคะ
อ๋อ
เอืองอ้าเอี้ยวอักอังอ่องอาย
เมืองน่าสักครั้งก่อนตาย
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
อ๋อเที่ยวเหรอ
เที่ยวสักครั้งก่อนตาย
อ้ออีแอ่งห้องเอี้ยวอักอาย
เพราะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย
เพราะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย
อัดอวยอาม
ว่ายสวยงาม
ไหว้สวยงาม
วัดค่ะ
อ๋อวัด แล้ววัดอะไร
อาอาอาออย
อาหารอร่อย
ถูกต้อง
แล้วจะเล่นใหญ่ทำไมเมื่อกี้
สนุกอ่ะ หนูขอสรุปข่าวให้ด้วยเลยนะคะชัยโยโหฮิวประเทศไทยติดอันดับหนึ่งจาก หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เมืองน่าเที่ยวสักครั้งก่อนตายเพราะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายวัดสวยงามอาหารอร่อย
ใช่แล้วครับเพราะว่าทางนิตยสารนะครับ ซี อี โอ World Magazine นะครับซึ่งเป็นนิตยสารด้านธุรกิจนะครับชื่อดังได้จัดให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวสักครั้งก่อนตายประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองเรื่องด้วยจากศิลปวัฒนธรรมนะครับที่มีชีวิตชีวาแหล่งช้อปปิ้งที่ดีเยี่ยมแล้วก็รวมไปถึงวัดวาอารามแม่น้ำลำคลองที่สวยงามและที่สำคัญที่สุดอย่างที่น้องพีคบอกก็คืออาหารอาอ่อย
อาหารอร่อย
อ่า
นะ